Stephen Schwarzman ผู้นำแห่ง Blackstone Stephen Schwarzman คือหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลและความมั่งคั่งมากที่สุดในวงการการเงินและการลงทุนระดับโลก ในฐานะผู้ร่วมก่อตั้ง ประธานและ CEO ของ Blackstone บริษัทการลงทุนระดับโลกที่โดดเด่น Schwarzman ได้มีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางของอุตสาหกรรม Private Equity และความสำเร็จของ Blackstone เป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถด้านธุรกิจและวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมของเขา ชีวิตช่วงต้นและการศึกษา Stephen Schwarzman เกิดเมื่อวันที่ 14 เมษายน 1947 ที่เมืองฟิลาเดลเฟีย รัฐเพนซิลเวเนีย เขาเติบโตในครอบครัวชนชั้นกลาง โดยได้รับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเยลในปี 1969 และต่อด้วยปริญญา MBA จาก Harvard Business School ในปี 1972 การศึกษาที่เขาได้รับทำให้เขามีทั้งความรู้เชิงลึก และเครือข่ายที่สำคัญในการก้าวสู่เส้นทางการเงิน การก่อตั้ง Blackstone ก่อนที่จะก่อตั้ง Blackstone ในปี 1985 Schwarzman ได้สร้างชื่อเสียงในวงการการเงินจากการทำงานที่ Lehman Brothers ที่นี่เขาได้รับประสบการณ์มากมายในด้านการควบรวมและการลงทุน แต่เขาได้ตัดสินใจร่วมกับพีเตอร์ พีเตอร์สันผู้ร่วมก่อตั้ง Blackstone โดยมีวิสัยทัศน์ในการสร้างบริษัทการลงทุนที่เน้นด้าน Private Equity อสังหาริมทรัพย์และ Hedge Fund Blackstone ได้รับชื่อเสียงอย่างรวดเร็วจากการลงทุนที่กล้าหาญและมีกลยุทธ์ โดยเฉพาะการซื้อกิจการบริษัทที่มีปัญหาทางการเงิน และนำมาปรับปรุงใหม่ ทำให้บริษัทกลายเป็นหนึ่งในบริษัท Private Equity ที่ใหญ่ และประสบความสำเร็จที่สุดในโลกภายใต้การนำของ Schwarzman Blackstone ได้ขยายธุรกิจไปยังหลากหลายประเภทการลงทุนเช่น อสังหาริมทรัพย์ เครดิต และสินทรัพย์ทางเลือก การเติบโตของ Blackstone Schwarzman นำพา Blackstone สู่การเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมการเงินระดับโลก จุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงในปี 2007 เมื่อ Blackstone ตัดสินใจเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งทำให้ Schwarzman กลายเป็นมหาเศรษฐี ตั้งแต่นั้นมา Blackstone มีทรัพย์สินที่บริหารจัดการมากกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์ และยังคงรักษาตำแหน่งผู้นำในวงการได้อย่างมั่นคง จนถึงปี 2024 มูลค่าทรัพย์สินส่วนตัวของ Schwarzman ประมาณหลายพันล้านดอลลาร์ ซึ่งส่วนใหญ่ได้รับจากการถือหุ้นใน Blackstone แพ็กเกจค่าตอบแทนของเขาซึ่งรวมทั้งเงินเดือน โบนัส และตัวเลือกหุ้นได้ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งใน CEO ที่ได้รับค่าตอบแทนสูงที่สุดในโลก นอกจากนี้ Schwarzman ยังมีบทบาทสำคัญในด้านการกุศล โดยการบริจาคเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์ให้กับมหาวิทยาลัย และสถาบันวัฒนธรรมต่างๆ เช่น โครงการ Schwarzman Scholars ที่เขาก่อตั้งขึ้นที่ Yale University เพื่อพัฒนาผู้นำระดับโลก มรดกและการเป็นผู้นำ มรดกของ Schwarzman ไม่ได้จำกัดแค่ความสำเร็จทางการเงิน แต่ยังรวมถึงการนำพา Blackstone เปลี่ยนแปลงวงการ Private Equity และการลงทุนไปอย่างยิ่งใหญ่ เขามีความคิดริเริ่มในการขยายฐานการลงทุนในหลากหลายประเภทสินทรัพย์ และยังเป็นผู้นำที่ให้ความสำคัญกับการสร้างคุณค่าในระยะยาว ด้วยสไตล์การนำที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและความเสี่ยงที่คำนวณได้ Schwarzman จึงได้รับความเคารพในวงการต่างๆ โดยมีอิทธิพลทั้งในวงการการเงินและในแวดวงการเมือง Stephen Schwarzman ถือเป็นตัวอย่างที่เด่นชัดของความสำเร็จจากวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ และการดำเนินการที่มั่นคงจากจุดเริ่มต้นที่ต่ำต้อยไปสู่การเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Blackstone และหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ความสามารถในการจัดการตลาดที่ซับซ้อน และนำแนวคิดของเขามาสู่ความสำเร็จนั้น ได้เปลี่ยนแปลงวงการการเงินไปอย่างสิ้นเชิง และ Blackstone ยังคงเดินหน้าผลักดันความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง แนวคิดการลงทุนของ Stephen Schwarzman คือการผสมผสานระหว่างการเสี่ยงที่คำนวณอย่างรอบคอบ การสร้างมูลค่าระยะยาว และความเข้าใจในพลศาสตร์ของตลาดอย่างลึกซึ้ง ในฐานะผู้ร่วมก่อตั้งและ CEO ของ Blackstone ซึ่งเป็นบริษัทลงทุนที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก Schwarzman ได้พัฒนาแผนการลงทุนที่มุ่งเน้นทั้งผลตอบแทนทางการเงิน และการเติบโตเชิงกลยุทธ์ 1. เน้นการสร้างมูลค่า Schwarzman เน้นการสร้างมูลค่าในระยะยาวมากกว่าการมองหาผลกำไรระยะสั้น นี่สะท้อนให้เห็นในกลยุทธ์การลงทุนของ Blackstone ในการซื้อบริษัทที่ทำผลงานได้ต่ำ และทำการปรับโครงสร้างเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน กลยุทธ์ซื้อและปรับปรุงนี้ไม่เพียงแค่สร้างผลตอบแทน แต่ยังช่วยเสริมสร้างการเติบโตในอนาคตของบริษัท 2. การกระจายการลงทุนในหลายประเภทสินทรัพย์ หนึ่งในกลยุทธ์หลักของ Schwarzman ในการลดความเสี่ยง และรักษาความมั่นคงคือการกระจายการลงทุน ภายใต้การนำของเขา Blackstone ได้ขยายพอร์ตการลงทุนไปยังหลายประเภทสินทรัพย์ รวมถึงอสังหาริมทรัพย์ เครดิต กองทุน hedge fund และหุ้นเอกชน การกระจายนี้ช่วยปกป้องบริษัทจากความผันผวนของตลาด และยังช่วยให้บริษัทสามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสในหลากหลายอุตสาหกรรมเช่น เทคโนโลยีและการดูแลสุขภาพ 3. มุมมองเชิงโลก Schwarzman รักษามุมมองที่กว้างขวางในระดับโลกในเรื่องการลงทุน การลงทุนของเขามักจะขยายไปทั่วหลายประเทศและตลาด ตั้งแต่เศรษฐกิจเกิดใหม่ไปจนถึงประเทศที่พัฒนาแล้ว การมีฐานการลงทุนในระดับโลกของ Blackstone ทำให้สามารถจับโอกาสที่ไม่จำกัดแค่ในพื้นที่หรือเขตแดนที่กำหนด และเป็นปัจจัยสำคัญในการเติบโตของบริษัท 4. การบริหารความเสี่ยงและความอดทน แม้แนวทางของ Schwarzman จะเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงที่สูง แต่เขาก็ให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยงอย่างมาก เขามักจะใช้กลยุทธ์ในการประเมินการลงทุนอย่างรอบคอบ และทำให้แน่ใจว่าการตัดสินใจแต่ละครั้งมีการศึกษาวิจัยที่ดีแล้ว การควบคุมความเสี่ยงนี้ทำให้ Blackstone สามารถรับมือกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำได้เช่น ในวิกฤตการณ์การเงินในปี 2008 โดยยังคงมั่นคงและอดทนรอเวลาที่เหมาะสมในการสร้างผลกำไร 5. นวัตกรรมและการปรับตัว Schwarzman ให้ความสำคัญกับการรักษาความทันสมัยและการสร้างนวัตกรรม ภายใต้การนำของเขา Blackstone ได้ขยายการลงทุนไปยังพื้นที่ใหม่ๆ เช่น เทคโนโลยี พลังงานทดแทน และชีววิทยาศาสตร์ การลงทุนในภาคที่มีการเติบโตสูงเหล่านี้ทำให้ Blackstone สามารถปรับตัวและเติบโตในเศรษฐกิจโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โดยรวมแล้ว แนวคิดการลงทุนของ Schwarzman มุ่งเน้นการสร้างมูลค่า การกระจายความเสี่ยง การขยายไปในระดับโลก และการบริหารความเสี่ยงอย่างมีระเบียบ การนำของเขาได้เปลี่ยนแปลง Blackstone ให้กลายเป็นบริษัทชั้นนำในด้านหุ้นเอกชน พร้อมทั้งตั้งแบบแผนที่นักลงทุนคนอื่น ๆ สามารถใช้เป็นแนวทางในการประสบความสำเร็จในระยะยาว